แทง30 เปอร์นะเว้ยคนเนี้ย แทงทีไส้แตกอะ
หุ่น
โดนแทงดอกละพันเนี่ย คนแรง ฮิตมันน้อยอะไรมันเลยแรง
เขากดมานะให้ตลอดเลยนะ
โดนอะไรวะวงเขียว
โอ้
โอ้ยเล่นถังโว้ย
เล่นแต่
เนี่ยถังป้ายดำ เนี่ยถังป้ายดำ ไปรอซื้อนั่นแหละอย่าดีใจถึงนะ
ถังที่เราเก่งๆก็มีนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยมี ศึกปลอมว่ะ
โอ้ถัง
ลอง
ถังนี่ไง อะไรวะ
แมงสาบไง
ไอ้ แมงสาบอ่ะ
ไปอยู่พยักแล้ว
เอาเหรอ
แมงสาบสยองขวัญนะจ้ะอีกคนหนึ่ง
คิวเราไม่มีถัง
มี
คิวเรามีแต่กระแป๋ง
แล้วพี่แอมอ้าวตาย
อะไรนะอะไรนะ
กูจ่ายอีกแล้วจ่ายอีกแล้ว
แต่พี่แอมไม่ได้ยม30ดิใช่
ดอมช่วยเราด้วยดอม
พี่แอมอะมีเยอะอยู่นะถังอะ
สองรอบแล้วดอมกับทีไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
หัวบอสอ่ะมี skill ไว้นี่ด้วย
โอ้ยาว
ดูดิ
ยาวเลย
เปิดมาตีแต่อะไรกันมา
อย่าเล่นมุกแก๊กๆได้ปะ
ขอโทษแบบไม่ใช่วันของกู
มีแต่องครักษ์เสื้อแพรแล้วก็อะไรอ่ะเทียนซานคิวเราอ่ะ
ทียังไม่เก็ต
ยาวแล้ว มี
มีถังอยู่สองคนนะมีสามคนตอนเนี้ย
เข้า
จบแล้ว
ไม่ใช่วัน
แต่มีลิปตี้บอสแล้วก็ใครอ่ะ ไอ้เคอร์เฮาหลันน่ะเขาแล้วก็ถังอ่ะ
คือเขาไอ้นี่ เขาอยู่วิ่งกาไม่ใช่เหรอ
เออเขาอยู่
เคอร์เฮาหลันหรือหลินวะมันสักคนเมื่อกี้เห็นอยู่
อ๋อไปถังแล้วเหรอ
หลินเคอร์เฮาหลินน่ะถัง
มันมีเม้งคนนึงถังคนนึงอ่ะ
เออหลันน่ะเม้งก่า
หลินตัวเด็กเขา
จริงเหรอ
อ้าวนับไม่นับไปดิ
เสียใจมาเพื่อน วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
คิดว่าเมื่อกี้ต้องหาแล้วช็อตเมื่อกี้นี้กระแป๋งต้องหาแล้ว
ฮาเลยอ่ะฮากลิบ
เรียบร้อยโดนเฮอเข้าหลันเฮอเข้าหลินอะไรนะเคอเฮอเฮียอะไรแหละ โดนเคอปิดหมด
เรียบร้อยเล่นการเล่นการ
ผมว่าใคร แล้ว
ดูจังหวะทีพูดไปดีไงเลยแบบ
อืม
อ๋อพี่ที่นุ้งเหมียวใช่ปะ
น้องเหมียวไม่ get มุกเราไงก็เลยแบบบอดไปเลย
กูไม่เล่นเดี๋ยวนี้เออ
เออเล่นมุกแบบเรามีขันนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แป๋ง
เอ็มเอ็มกับเอ็ม
แล้ว
ถือกระแป๋ง คำว่ากระแป๋งนี่นึกว่าคนเกิดเลยนะ
ไอตัวถือกระแป๋งอะเหรอ
เออ นี่ตอนนี้จอเป็นตัวเด็กอะ
เฮ้ยผมบอกใครเนี่ยพี่ว่า
เข้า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 
เสียดายตัวไอการนะไอการแม่งมีนี่ด้วยกระบี่หยกห้าพ่อหัวโคตรเท่อะ
ไอการนั้นก็มี
ไอ้ผมใครอ่ะบอสบอสบอส
เรียบร้อยบอสตุย
บอสตาย จุบบอสอ่ะ
ไอการนั้นแม่งมีกระบี่หยกห้า
พี่คิดว่าเซ ตสี่ก็น่าจะแรงกว่าเพราะเซตสี่มันอาวุธมัน
ลุกขึ้นมาบอสลุกขึ้นมา
off เสร็จแล้วนะ
ตีคุณหน่อยครับตีคุณหน่อยครับ
เซตห้าน่ะกระบี่คู่มันยัง off ไม่เสร็จ
ไม่ ครับไม่ครับ มันยังไม่แรงเท่าผมลองแล้ว
รบกวนตีหุ่นหน่อยครับ
ผมลองมาแล้วอย่าเถียงผมผมลองมาแล้ว
หัวใครหัวใครเอ้าเต้า
แน่
เก้าเอ็กไอไม่แบบว่า
เอ็นมาเลยเบน
อ่า
เบน
แล้ว
อุ้ยเกือบตายอ่ะ
วงเขียวดี
ไอ้เนี่ยไอ้นุ๊กไอ้
เออวงเขียวใครวงเขียวเนี่ยหรือวงเขียวผม
เซตไอ้ท่านั้นน่ะนุ๊กเหมียวของนุ๊กเหมียว
ไม่รู้
เข้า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 
ที่อัพไว้ขั้น7อ่ะ ปาดปาดทีละ1,800อ่ะ
จกกับใครไอ้จวดกับใครจวดกับใคร
ผมหมื่นหนึ่ง
จวดกันนวงจวดม่วง
ใช่ใช่
อย่ามาตรงผมอย่ามาตรงผมผมโดนอะไรนี่อยู่
มันแรงจริงแต่ว่า มานามันกินตั้ง100อ่ะท่าหนึ่งอ่ะ เทียบกับเซตสี่ที่มานาแบบ ใช้น้อยกว่าแต่ว่า damage ใกล้ๆกันเนี้ยเล่นเซตสี่เดียว
อุ้ยตายแน่เลย
แต่ลงดันผมไม่ทีเรียกผมก็กด skill อย่างนะ มานาหมดก็กดเติมมานาแม่งหนึ่งตำกดไป
อืม
บางทีขี้เกียจนั่งออกดันมาก็กดให้แม่งเลือด
อ้าว แมว
มีเออช่วยชุบเพื่อนหน่อยฮะชุบเพื่อนหน่อยฮะ
เต็ม
ไปแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบไป
หมอ ใครวะใครวะ
เหนียว
เหนียว
กระตายนั้นตะโกนเรียกหมอนะครับหมอกำลังซอยธนู
กำลังเห่อธนู
ไอ้
กำลังยิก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 เลย
อือ
โอเค
ทำไมผมเอาไปเล่นในรับคนมันไม่เห็นแรงเลยผมเล่นไม่เป็นวะ
หือ
เข้าเข้า ไอ้
อ้าว
หนวดหนวดหนวดกันนวงหนวดกันนวง
นวงกันนวงนวดนวง
อัพกดอัพ
ก็แล้วก็ได้
โอเคครับ
ระวังวงกันด้วยนะ
ผม เอาที่แบบ
วงแรงจัดเลยนะ
ไอ้ธนูชิโนะแรงมากเลย ชิโนะ
ดีนะโดนดี
จวดจวดบอสเร่งจวดนะ
เลยผมอยู่
อ๋อหุ่น
หุ่น
หุ่นหุ่น
ว่าใคร
หรือเปล่า
หุ่น
ผมก็มา
ขอค่ายใหม่หน่อย แมว
ใครลูกเสือเปล่า
ได้ฮะ
ฮะ
จ่ายแล้วกู
ค่ายทหาร
จ่ายแล้วกูจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เฮ้ยเล่นมาทำไม
ขอช่วยได้แล้วนะ
เล่นกับ
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
นั่นน่ะ
ค่ายทหารก็มา ค่ายลูกเสือก็มี
ไม่ใช่วันของเราวันนี้ไม่ใช่วันของเรา
ต้องต่อแล้วจังหวะเนี้ย
ต่ออะไรดีอ่ะ
ค่ายอะไร
ค่าย
ที่ตีบอส10 นาทีกันเนี่ย
ค่ายบางละจัน
<laughs>
<laughs> อะไรเนี่ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เค
มาว่ะมาว่ะ
<laughs> มีคนตอบมุกอะ
อัน
อะไรนะเขาตอบว่าอะไรนะยุทธการยิ่งใหญ่เหรอ
นี้พระเจ้าตากปะเนี่ย
เจ้าตาก
อันนี้คนละเพลงแล้ว
เอามาคนละเพลง
เอาหมอม่วงดีกว่า
เฮ้ยคนละซีรีส์เปล่าเราอะ
หมอม่วงก็ไม่บอก
แย่
โอ้ย10,000
เฮ้ย Amazing
เฮ้ยบอสมันลดไวจัดเลยนะวันเนี้ย
ที่โดนอะไร
10 นาทีเองเนี่ย
เออเหมือนตีแป๊บเดียวเองอะ
แบนพี่อ้วนเว้ย แบนพี่อ้วนเว้ย ว่าพี่อ้วนเปิดจากเกลือ
Lot of Universe กับใคร
เด่นนะกับเด่นเหมือนกัน
ม่วงลุงหนวดอะไปยืนอยู่ตรงมุมแล้วก็น้องเหมียวด้วยเมื่อวานบอสสุดท้ายทำเจ็บมากนะ
เราขอโทษ
อะไรวะ
ไปยืนตรงมุมเลยนะ บอสตายอะ
เดี๋ยวเราส่งน้องแมวไปวันเนี้ย
เอา challenge กันทีละ
แ
ได้
พอกันเลยนะมือ
บนพี่เลย
บอสกับใครอ่ะบอส
พอกันเลยสองคนนั้นนะ
หนวดกับบอสหนวดกับบอส
กับใครอ่ะสักคน
เอา
ไม่ได้เข้ากันเลยทุกคน
พี่ บอสกับพี่บอสกดแล้วบอส
หนวด บอส ไอ้บอสมึงอยู่ไอ้บอสมึงอยู่
หนวดบอสกับหนวด
บอสกดแล้วบอสกดแล้วบอส
ยังอีก
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ดีหุ่นดีหุ่นดีหุ่น
แต่ไอ้เหี้ย
บอสแตก
สงสารน้องกูตายเยอะ
กูไอ้เนี่ย เอา M&M ว่ะ
ง่วงง่วงนอน
เฮ้ย ยันแรมยันแรมยันแรมสองแผ่นเลยวะที่หมัด
ง่วงหมอง่วง
เฮ้ย
ได้ยันแรมครบยัง
อะไร
ชุบก่อน
ยังกูเดี๋ยวกูใส่ไปสักช่างนะ
พี่อ้วนนี่ง่วงสมชื่อนะเอาจริง
เอ้ยวงเขียว
สองแผ่นเลย
เฮ้ยชุบได้ปะ
แล้วกูตายนะ
ชุบแล้ว
การเลยฮะ
ลาก่อน
เหมียวเหมียวเดี๋ยวไปดิ
ไปกดหน่อย
บอกแล้วนั่นไงกูแตกโดนอะไรโดน skill บอส
เอ้ยสกิล
เอลพี
เข้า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 
เขา
ชุบชุบ
เอลมีพี
หมอ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
เอาฉันเอง กินยากันนะ
เดี๋ยวดิพี่ไม่รีบเพิ่งกี่นาทีเอง
เด่นเด่นเลยเด่น
ถึงว่าบินไม่ได้
โอ้ยโดนอะไรเนี่ยทำไมแรงจังไอ้หนุ่ม
เคลียร์แล้ว
โหไอ้เหี้ยเอ้ยหน้าแหกเลยกู
เต้าเต้า
เดี๋ยวเนี่ย บอสบอสกดนะบอส
เป้าเป้าเป้า
โอเค
อุ้ย <laughs> อะไรอ่ะ8,000อะไรอ่ะ โอ้แตกเลยกู ไม่ผมติดบัฟไปเลยผมติดบัฟจุดไม่ได้
หมอ
<laughs> หมอ
อะไรเนี่ยเหมียว
หมอจิ้มตูดได้ หมอจิ้มตูดได้
หมอจิ้มไปแล้ว หมอจิ้มไปแล้ว
หมอตายแล้ว
เด่นเด่นตามเด่น
ขอโทษ
เฮ้ยผมเขียวผมเขียวลงหน่อยผมเขียวผมเขียว
หายแล้ว
เข้าเข้าเข้า
เข้าเข้า
เข้าเข้า
บอดแรงมาก ไอเอ็กกับใคร
จวดจวดผม
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ดับมันเฉลี่ย
เราจะดับไหมนะ
โอ้มีศพอ่ะ
อุ้ย ไปละ อาชาข้างบอสคืออะไร
จวดไม่มีเลือดเลยจวด
ไอ้ผมครับแมวแมวแมวเข้ามาหน่อยแมว
อยู่ปั๊บอยู่
แมวแมว
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ไม่มีเลือดมาจวดแป๊บนึง
เอาวงเขียว
บัฟยูติดบัฟยูชูไม่ได้
บัฟอยู่เหรอ
เออติดบัฟยู
หนวดจะฆ่ากูหนวด
เปิดจอดี
เฮ้ยลุงเด่น
จอข้อมูล
ลุงเด่นมันมีอัตราโจม3 เปอร์
กด
แตก
ชิปเป่งแล้วที่หายแล้ว
แตกไปแล้ว เป็นใครอ่ะนวง
ครับแล้ว
ลุงเด่นมีโจมใน3 เปอร์แต่ไม่มีหักลบ
อยากได้3 อันนะ
ไม่มีเลย
2 เปอร์ก็พอแล้ว
โอเคค่ะคู่กัน
อันนี้มัน3 เปอร์แต่แบบไม่มีหักลบ แต่พลังภายในมัน17เลยนะ
เอ็ม
ฮะ
ถ้ารอบนี้ขายของเงินนอกได้เอาหักของเอ็นให้ที20 บาทนะ
โอเค
มา
หนวดกับนวง
เดี๋ยว กดแล้วกดแล้ว
จะแตกแล้ว บอสเหรอใช่ ไง
อะไรอ่ะ
เล่นเองก็ได้
เล่นเองตบเองชงเองไม่ง้อคนอื่นไง
ใครเนี่ยผมว่าใคร
เอากูอีก
สไลด์ได้คนนึงแล้วไปสไลด์ไม่ได้
ไม่ใช่เรา
ผม ที่ไหนวะ
เข้า
แล้ว
กดแล้วเอ็มกดแล้วเอ็ม
เราตีไป15 ที
ใครวะใครเปิดไหนอะ
เปิดกล่อง
แมวไปดิแมวเร็วๆแมว
แมวเร็วแมวแมวแมวเปิดกล่อง
ว่าไม่ทัน
แมว
แมวไม่ทันว่าแมวไม่ทันแมวทันวะ
มันฟัง
ไปยืนตรงมุม
นวล
เดี๋ยวฉันจะตัดมือมันเองเดี๋ยวก็ด้วย
เธอส่งน้ำพัน
เฮ้ย
ได้อยู่
เท่าไหร่อ่ะ
ข้างนอกเท่าไหร่วะตอนนี้
ข้างนอก800ตอนนี้
400ใช่ไหม
ฮะ
ไม่แปดมันถ้ามันรับมา800ต่ำไม่รู้
ไม่
ขายก็หนึ่งช่างกว่า
ไปดูราคาก่อนก็ได้เอ็มทอยไปนะ
500 500 500จบไป
500จบไป ทำไมถ้า500ก็หารครึ่งก็250ไง
กัน
ฮะ
เออมึงก็โดนทีกระทืบรอยสัตว์
คือ500นี่คือ
เดี๋ยวไอ้หินตะบัวเอาไปขายนะหินตะบัวอย่าทอยนะ อย่างเดียว
กูว่าเดี๋ยวไอ้เมฆแม่งโดนไอทีกระทืบแน่กูดูละไอ้สัตว์
ไม่ใช่เมฆ
ทีละกูดูละ
เม่นเอานะ
ขึ้นเลยกูดูละ
เดี๋ยวผมเอาเอง
โอเค
หรือเอ็มจะเอา
no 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 no
ไอ้นี่อย่าทอยนะไอ้นี่อย่าทอย
แมวได้เอาแมวก็ได้นะ
ทีเธอก็ใจเย็นก่อน
อย่าทอยนะอย่าทอยนะ
มันไม่หลอมไม่ใช่เหรอ
แต่ลงมันไม่หลอกไม่หลอก
อะไรอะตู้
เอาไปเทรดเอาก็ได้
ทูจะเอาเหรอ
ไม่ถ้าใครเอาก่อนไปได้ก็เอาก่อนได้เลย
เอาไปก่อนเลยไปทอยได้
ไอ้คน
ทำไมมา
แม่นเอ็มไม่ต้องการใช้เลยใช่ไหมที่จะเอาไว้ลงเตะเฉยอะ
ใช่ผมก็ไม่ต้องการอะไรขนาดนั้น เดียวก่อนก็ได้
ไว้ลงเตะ
ใช่ไหมที
ใช่ใช่ใช่
เอามาดูดมานานไงลงเตะ
เพราะตัวผมมันมีดูดเลือดอยู่แล้วไง
เอานู่นเลยก็มึงก็แจกไปเลยเก็บไว้แล้วก็แจกคนละอันคนละอัน
มันไม่พอดิ
มันมีดีแค่ป้ายแต่ตำราเมื่อกี้นี่มันจะหนอกเป็นผมใส่ทองกับพันทองนะเดี๋ยว
เธอบอกใคร
อยู่ที่ใครเหรอ
เธอบอกใครประมูลจากไอ้กิ๊กไปนะไอ้มอนอ่ะ
เออไอมอน
ยงดีชัดๆ
ยงดีเหรอ
ม่อนมันประมูลวงเล็บประกรณ์360เอง
เฮ้ยพี่กับใส่ผิด
ยงดีเอาไป2.28
ไม่ทีไอชื่อที่มันขึ้นมา ยงดีเหรอย
งดี
ได้
ใช่2799
เดี๋ยวไอ้ทีจะเอาใช่ไหมไอ้นั่นอ่ะไอ้หิน
ใช่ค่ะใช่ใช่ ของเก่าขายไปยังคะ
ขายไปหมดแล้วครับ
เด็กคนนี้มันโชว์จังเลยเว้ย
ทำไมมันโชว์จังเลยจะดูนะ
เงินหน่อยค่ะผงหยกแล้วก็สมุดแล้วก็หินดอกบัวเนี่ย
เดี๋ยวบัวเอาไปกี่อันเอ้าแล้วเด่นนกมาทำไมของเด่นได้เหรอ
ใช่ผมถอยได้
อ้าว
ถอยอะไรอ่ะ
อยู่ที่ที่
ทีทีนึกว่าที่ทีได้
อ้าวผมว่าใครได้
อะไรกันนะ
ผมว่าผมไม่ได้
อะไรกันน่ะ
อะไร
พี่
ทีได้
ทีไม่มีไง
ผมกดกระเป๋ามาเห็นอยู่ในกระเป๋าอะ
ไปดูใน
สรุปใครได้เหรอต้องดู
แม่
มันสามก้อนนะเมื่อกี้มันสามก้อน
ทีไม่มี
งั้นอยู่งั้นที่ผมแหละถูกแล้ว
แม่นจะซื้อเปล่าถ้าไม่ซื้อ
ไม่ซื้อผมกดผิด
เออเอาไป
ไม่ซื้อเลย
ขำวะมีคนมั่วแล้วหนึ่งอัตรา
โมบันงานนี่หว่า
คำนวณให้ดีด้วยนะคะ หินดอกบัวสาม
ลุงเด่นได้รับหินดอกบัวสามอันนะ
ผมยกคราวที่แล้วบอกไปเท่าไหร่นะ250ป่ะ
ใช่ค่ะ
250ตัม
เรื่องของผมขอประมูลนี่ก่อน
คำนวณให้ทีด้วย
โอเคเดี๋ยวออนตัวเด็กดู โอเค
เล่นได้ไปนะหินดอก
คืนไปแล้ว
อย่าไปเจอ อย่าไปเจอหน้าพี่เอกนะพี่เอกทักเรื่องกระบี่นะใช่ไหม
ออฟเต็มยังอ่ะ
ยังไม่เต็มเลยดูนะ <laughs> แล้วผมก็ไปลงเตะทั้งอย่างนั้นนะ
ก็มีสองรักด้วยนะ
เดี๋ยวที่ไอ้มันแยกกันอ่ะ เพราะว่าไอ้ ผงโยกมันเป็นของตี้ อีกตี้หนึ่งไม่ใช่เหรอ ตี้เมื่อวานถูกปะ
ตี้เมื่อวาน
ที่เมื่อวานไม่มีการนะมีใครนะมีอะไรของพยัคฆ์คน
ลาฟิต
ที่ต้องจดแล้วล่ะ
เพราะว่าการไม่อยู่วัน
นี่นั่งงงเลยเนี่ยเงินที่ขายของได้เนี่ยจะนกให้ใครดีวะเนี่ย
เมื่อวานมีลาฟิกกับ God of
ใช่ สลับเอาง่ายคือวันเนี้ยกับเมื่อวานอ่ะสลับกับน้องการไง แล้วของวันนี้ใช่ไหมวันนี้ขององค์การน่าจะ
ใช่ค่ะ
น้องการก็ได้แค่ค่าหินดอกบัวไง
นี่ตัวนุ้งแมวอ่ะเล่นเซตสี่ได้ใช่ปะ
ได้ครับแต่ผมเล่นเซตห้าทั้งคู่เลย
เล่นเซต
ผมไอเนี่ยผมกดมือก็กดเตะจอนึงอีกจอนึงก็ดูหนังอยู่
แล้วตัวไหน MP ไม่พอกว่ากันคะพี่จะได้เอาสมุดไว้
ตัวน้องเหมียวครับใช่น้องเหมียวใช้เซตห้าลงเพราะว่าไม่ได้ทำเซตสี่ลง แต่ว่าจริงไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเอามาใช้ลงเตะก็ได้นะครับแค่เสียหนึ่งตำมันก็ผ่านแล้วอะนะ mana หมดก็กด skill หนึ่งตำ mana เต็มแล้วแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
อ๋อ
เพราะว่าต่อให้ผมใช้หนึ่งโจมผมก็ขี้เกียจมาตั้งการ์ดรอเอา mana ขึ้นไงครับผมจะทำเวลาเฉย เนี่ยมีบอสจะซื้อถามตำราดูดเลือดเท่าไหร่นะแต่บอสก็จะซื้อ เพราะถ้าใช้แค่ลงเตะใช้แค่ลงเตะผมว่าใช้ skill เตะมันก็หนึ่งตำมันก็จบแล้วไง อีกอย่างเรามีสามห่วงหนึ่งโจมด้วยจะใช้ก็ได้
มันไม่มีขายด้วยนะ
พี่เอ็มพี่อาร์มบอกว่าถ้าขายพี่อาร์มเอาหนึ่งช่างนะ ไอ้แบบเพื่อนอะ
พี่แอมเอาหนึ่งช่าง
ครับ
พี่แอม
พี่แอมขอซื้อหนึ่งช่างเหรอ
พี่แอมมีแล้วไม่ใช่
พี่อาร์มพี่ไม่ใช่พี่แอม
อาร์มไหนวะอาร์ม
นิ้งห่วงเหรอ
อาร์มไหนอะ
หน่วงจะซื้อทำไมหน่วงมีแล้วหน่วงใส่
หน่วงเพิ่งซื้อไป
คนในกิวเราเนี่ยเว้ย
อ๋อ
อาทียังไม่เอาก็ได้อะ
มีคนในตี้จะเอา
ลุงเด่นไงให้ลุงเด่นไปลุงเด่นจะซื้อ
พี่ให้คนในตี้
คนในตี้
ใช่เลยเหรอขอบคุณครับ
ได้ช่างหนึ่งนะเว้ย
ไม่ใช่ใช้ซื้อสิ เดี๋ยวจะตีมือเลย
มาเด่น
นอกได้ช่างหนึ่งนะเว้ย นอกได้ช่างหนึ่งนะเว้ย
ขายนอกก่อนแล้วกันพรุ่งนี้เพื่อนเพื่อนน่าจะทำปานกันนะ เอาเราขายนอกก่อน
เพื่อนเพื่อนผู้หิวโหยเห็นตาเพื่อนดำๆเหมือนตอนนี้
ก็น่าจะ2,000เท่าไหร่แค่ลงดัน
กูขำว่า โบยกันใหญ่เลยตอนนี้ โบยกันใหญ่
ผมเพิ่งซื้อช่างมาด้วย
ผมอยากใส่สักสองเล่มสลับกัน
สามเล่มก็ไม่พอเอาไป
เล่มเดียวอ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเลยขอสองเล่มได้ไหม
ไม่ต้องซื้อหรอกแค่แจกตังเพื่อนในกิวคนละช่างเนี่ยเพื่อนในตี้แล้วเนี้ยคนละช่างก็
เออเนี่ยรัวเนี่ยตัวฟูเลยฮะ
กล้วย
อะไรนะ
กูจะรีบทำปานให้ไวเลยทั้งเพื่อนแจกนะ
กินกล้วย
กล้วย กล้วย
นี่ให้ไปไม่เดี๋ยวเขาจะสปอนลุงหน่วงอีก5ช่างไม่ใช่เหรอ
บอสมันขายให้เขาไม่ได้อะเด็กมันอันนี้มันเป็นราคาในตี้ไง
อ๋อครับพี่
ถ้าสมมติแบบว่าเราใช้เองเงี้ยนะมันขาย
ดูดิ
ได้อยู่
ได้
มีคนโชว์ปอกแขนอยากได้ปอกแขนนะครับดูดิ
ไปถ้าสมมติบอสเอาอย่างเงี้ยพี่ก็ขายให้ได้ไงราคาครึ่งหนึ่งอ่ะพอบอสลงช่วยด้วย
ไม่ได้เปิดช่องใกล้เคียงอะดิ
ไม่มันขายนอกมันขายเท่าไหร่ช่างหนึ่งไม่ใช่เหรอคนนอกรับอ่ะ
ดูเด่นเขาบอกไม่ได้เปิดช่องใกล้เคียง
ซื้อไปซื้อไป
รับ800ครึ่งหนึ่ง
ผมปิดซิปไว้แล้วดิ
ตอนบอกว่าเขา
ขายอ่ะ
เขาขอช่างนึงไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มัน
ขายคนในตี้ก่อนแต่ถ้าคนในตี้ไม่เอาเขาซื้อราคาตลาดเลย
อ๋อแต่ราคาตลาดอ่ะตอนนี้ตลาดมันไม่มีไง
เขาซื้อ
ใครจะซื้อใครจะซื้อ
พี่อาร์มเนี่ย
กิวอ่ะ
ไม่ได้ดิมันต้องขายในตี้ก่อนถ้าเขาจะซื้อก็ขายเต็มราคามันไม่ใช่ราคาตี้ไง
ใช่
เขาจะซื้อนอกนั่นแหละเขาจะซื้อราคานอกนั่นแหละ
ไม่เราต้องให้สิทธิ์คนในตี้ก่อนถ้าคนในตี้เอาก็ต้องขาย
ไม่มีใครเอาแล้วคนในตี้ตอนเนี้ย
อ้าวไม่เอาเหรอ
เธอไม่เอา
เพื่อนเพื่อนน่าจะต้องใช้เงินกัน
ก็นี่ไงก็ถ้าเหมียวก็ถ้าเด่นไม่เอาก็ให้เหมียวไปเหมียวจะเอาไปลงเตะไงเออ
เราถ้ามันไม่สำคัญเราไม่เอาก็ได้ไง
เอาดิสำคัญดิ
เตะ
มานาไม่ลดเลย
ไม่ แต่ว่ามันก็ได้ประเด็นไม่มันก็ได้ประโยชน์ตอนเล่นอย่างอื่นด้วยไง มันไม่ใช่แค่เตะไงน้องเหมียว
มันคุ้มเลยเธอเอาไปเถอะ
อ่ะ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 
เออแค่นั้นแหละ
โดนบังคับซื้ออ่ะ
มาครับซื้อ
โดนยัดมือถือแล้ว
มันมือชกนี่หว่า
ตัวนี้ขอไปทำ quest ปกก่อนได้ไหม
ได้
เพราะว่าตอนลงเตะอะผมแทบจะไม่ได้สนใจแล้วเลือดหรือมานาผม
ไปทำ quest
มาโคมืออยู่แล้ว
อยู่ที่เด่นใช่ไหม
อ้าวอยู่ที่เอ็ม
เอ็ม
เอ็ม
เด่นบอกเกี่ยวอะไรวะ
แยก
ด้วยเอาตัวผมมานาไม่ลดเลย ลงเตะสบายสบาย
เมฆ
ว่า
พรุ่งนี้พี่มา
เป็นไงพี่ไปขี่ไปนะขอ2 นาที
ว่าอะไรนะ
งั้นมันมีคนรับใช่ไหมมันมีคนรับ 800
อ๋อ quest เสร็จจันเล็กเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็เอาราคารับก็ได้นะสี่
ทำเสร็จผมดอยเลยได้ปะ
ดอยเสือ
เพราะตอนนี้ตลาดมันไม่มีให้ดู
จนอยู่มึงก็
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ก็ทีได้นี่มาตั้ง3ช่างนี่โน
ได้ตังค์กินขนมมาตั้งเยอะแบ่งเพื่อนบ้าง
ผมมาตั้ง3ช่างครับ
แบ่งเพื่อนใช้
ขายต่อ ซื้อสองช่างเองไม่เห็นเป็นไรเลยจ้า ซื้อสองช่างเองสบายกระเป๋าเลยน้องเหมียวอะ
ตีนี้ก็เป็น830เนาะถูกไหมเพราะ800บวก
คิดว่าให้เพื่อนทำปาน
เอ้ยก็ขายป้ายราคาถูกแล้วนะทำไม
ไงเขาก็มาซื้อที่
ไปกดนั่นนะ
ที่สอน
โอ้โหไปกดบัตรเตียนป้ายระบาดมันจะไม่ขายเลย
แย่
โอ้กดป้ายระบาดบอกจะบอกเลย
ป้ายละ 1.5 มันคำนวณไปคำนวณมาสัตว์แพงไอ้เหี้ย
600เลยนะเว้ยถ้าบอกหมดอ่ะ
4-5แล้ว
เลยพี่อ่ะพี่อ้วน พะโล้มาพะโล้มาพี่อ้วนระวัง ตัวเด็กอ่ะ แอบแอบนะ พะโล้แม่งเหิมเกริม
KTD TDRS มัน60